การประเมินองค์กรคุณธรรม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านเขว้า มีห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านเขว้าจำนวนหนึ่งแห่ง และมีกศน.ตำบลจำนวนหกแห่ง ในสังกัดดังนี้ กศน.ตำบลบ้านเขว้า กศน.ตำบลลุ่มลำชี กศน.ตำบลชีบน กศน.ตำบลโนนแดง กศน.ตำบลตลาดแล้ง และกศน.ตำบลภูแลนคา กศน.อำเภอบ้านเขว้า เป็นองค์กรคุณธรรมที่ได้ดำเนินการปฏิบัติงาน ตามกระบวนการขับเคลื่อนตามหลักคุณธรรม นำการพัฒนา สอดคล้องกับคุณธรรมเป้าหมาย พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา ด้วยกระบวนการส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรม เก้า ขั้นตอน ดังนี้ กศน.อำเภอบ้านเขว้า มีการจัดประชุม เพื่อระดมความคิดเห็นในการประกาศข้อตกลง ประกาศเจตนารมณ์ ร่วมกันของผู้บริหารและบุคลากรทุกคนทุกตำแหน่ง เพื่อขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมร่วมกัน กศน.อำเภอบ้านเขว้า มีการกำหนดเป้าหมาย ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ปัญหาที่อยากแก้ คือ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า สร้างวินัยในการแยกขยะในสถานศึกษา เพิ่มสมรรถนะในการปฏิบัติงาน ความดีที่อยากทำ มีความพอเพียง ใช้ทรัพยากรของราชการอย่างประหยัดและคุ้มค่า มีจิตอาสา เสียสละ ช่วยเหลือ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อให้สอดคล้องกับปัญหาคุณธรรมขององค์กร คุณธรรมสี่ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา พอเพียง กศน.อำเภอบ้านเขว้า มีการจัดการศึกษาเศรษฐกิจพอเพียง ในรูปแบบโครงการ เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และจัดโครงการศึกษาดูงาน เกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล วินัย กศน.อำเภอบ้านเขว้า จัดโครงการค่ายลูกเสือจิตอาสา และมีการจัดกิจกรรม เข้าแถวเคารพธงชาติเป็นประจำ สุจริต กศน.อำเภอบ้านเขว้า จัดโครงการอบรมให้ความรู้ การป้องกันและการแก้ไขปัญหา ยาเสพติด จิตอาสา กศน.อำเภอบ้านเขว้า จัดค่ายจิตอาสา ร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า กศน.อำเภอบ้านเขว้า มีการจัดทำแผนดำเนินงาน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมให้เกิดคุณธรรมในองค์กร และมีการมอบหมายบุคลากรผู้รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรม องค์กรดำเนินการตามแผนที่กำหนดจนเกิดผลสำเร็จ กศน.อำเภอบ้านเขว้า มีผลสำเร็จการดำเนินงาน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมในองค์กร ตามคุณธรรมเป้าหมาย และแผนการดำเนินงาน กิจกรรมส่งเสริมมาตรการประหยัดพลังงาน และสร้างวินัยในการคัดแยกขยะในสถานศึกษา กศน.อำเภอบ้านเขว้า สร้างนิสัยในการแยกขยะในสถานศึกษา โดยที่การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และมีการใช้กระดาษรียูสในสำนักงาน บุคลากรห่อข้าวมารับประทานที่สำนักงานเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย กศน.อำเภอบ้านเขว้า มีการจัดระบบติดตาม รายงานประเมินผล และจัดกิจกรรมรณรงค์ แลกเปลี่ยนความรู้เพื่อพัฒนา ปรับปรุงแก้ไขในการดำเนินงาน ส่งเสริมคุณธรรมในองค์กรอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่คุณธรรมเป้าหมาย กศน.อำเภอบ้านเขว้า มีกระบวนการยกย่อง เชิดชู การทำความดี หรือบุคคลผู้มีคุณธรรมในรูปแบบต่างๆ กศน.อำเภอบ้านเขว้า มีผลสำเร็จจากการดำเนินงานขององค์กร ตามปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ ตามคุณธรรม พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมมาตรการประหยัดพลังงาน และสร้างวินัยในการคัดแยกขยะในสถานศึกษา โครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล โครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เป็นต้น ตามแผนส่งเสริมคุณธรรมที่กำหนดไว้ และพฤติกรรมของคนในองค์กรเกิดการเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้กศน.อำเภอบ้านเขว้า มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ตามคุณธรรมเป้าหมายที่กำหนด บุคลากรกศน.อำเภอบ้านเขว้า มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ กศน.อำเภอบ้านเขว้า มีการเพิ่มประเด็นคุณธรรมเป้าหมาย ในมิติการนำหลักศาสนา คือการยึดมั่นในศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรม บุคลากร กศน.อำเภอบ้านเขว้า แต่งกายชุดผ้าไทยทุกวันศุกร์ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรม สืบสานความเป็นไทย และสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของสถานศึกษา กศน.อำเภอบ้านเขว้า มีการถ่ายทอดองค์ความรู้จากการดำเนินงานองค์กรคุณธรรม สามารถเป็นแหล่งการเรียนรู้และถ่ายทอดขยายผลไปสู่องค์กรอื่นได้ จากการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ภายใต้คุณธรรมเป้าหมาย และเจตนารมณ์ขององค์กร ส่งผลต่อความสำเร็จและประสิทธิภาพในการบริหารจัดการองค์กร ตามแผนงานที่องค์กรกำหนด สู่สังคมคุณธรรม สร้างความสมานฉันท์และสันติสุข องค์กรมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล บุคลากรมีความอบอุ่นและทำงานอย่างเข้มแข็ง